ได้เลย
อ่าคนคนขับรถ
โทษโทษ นี่นะทานข้าวได้นะคะข้าวคุณแม่เขาแจก ไปเอาแก้วอันนี้มา นี่นะคะแม่
ไอ้น้องเองมีเองมีรหัสผ่านเข้าระบบไหม
ไวไฟ เหรอ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไวไฟ รหัสผ่าน ระบบเคลื่อนย้ายนะ
ข้าวมันไก่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเอ็ดกล่อง
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยถามเนี่ยครับ
ข้าวสิบเอ็ดกล่องนะคะคุณแม่ ไปขับรถมา
คนนี้ใช่ไหม
ไม่นู่นขับรถอยู่นู่น
อ๋อโอ้ทางนู้นดีกว่า
นู่น บ้านบ้านบ้านลุงเหมาอยู่ที่ไหนอยู่สตึกหรืออยู่ท่าตูม
โอ้ยคนละเรื่องเลยเดี๋ยว
บ้านลุงเหมาอยู่ข้างในนี่ครับ
สตึกสตึกจ้ะสตึกอยู่เขตอำเภอสตึกจ้ะ
อำเภอ เขตอำเภอสตึก
อ๋อเขตสตึกใช่ไหมไม่ใช่ท่าตูมนะ
ใช่ใช่จ้ะ ไม่ใช่ท่าตูม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เขตนี้อำเภอสตึกแล้วจ้ะเอ๊ะไม่ใช่เข้าชุมพลแล้วบอก
ในสตึก
อันนี้ชุมพล
ฝั่งนี้ชุมพล
เออนี่ชุมพล
ในชุมพลครับ
ชุมพลแล้วอยู่
สะพานข้ามสะพานไปเขาจะเป็นเขตสตึกใช่ครับ
สตึก เออ
หรือว่าคือคือเขตสตึก
ใช่ครับ
ห่างจากนี่กี่กิโล
ถ้าเราไปเอารถมานี่เลยไปเอากล้วยของคุณแม่พนม
ห่างจากนี่กี่กิโล
นายครับจาก
พร
ห่างจากนี่กี่กิโล
บ้านลุงเหมาอ่ะอยู่
นี่ประมาณ
ตรงนี้นี่ครับประมาณไม่
สองกิโล
ไม่กี่กิโลตรงนี้นะครับ
สองสามกิโลจ้ะ
ครับ
ทานข้าวได้นะคะคุณแม่ เอฟ ซี ท่านแจก
เดี๋ยวแกเดี๋ยวแก
ข้าวมันไก่
แกนั่งนั่งรถไปกับผมแล้วกันนะ
ไปเอาถอยรถมาเอากล้วยมาลง
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงเหมานะครับไปครับ
เอากล้วยมาขึ้น
จะได้นำไป
ไปเอารถมาแล้วรถ จะรถอะไร ข้าวทานได้เด้อท่านไหนยังไม่ทานข้าวนะคะข้าวมันไก่ เดี๋ยวนะคะป้าป้าถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่รัฐเมตตานะคะข้าวมันไก่เลี้ยงนะคะพนักงานเลี้ยงหลายๆคนเลยนะคะที่มาส่งนะคะบุญเย็นขึ้นรถแล้วก็มีนะคะกล้วยจากคุณแม่พนมพรด้วยนะคะคุณแม่ดวงแขเพิ่มเติมให้บุญเย็นนะคะขึ้นรถระหว่างเดินทางเนาะกว่าจะถึงคงหิวนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ฮัลโหลอย่าไปเอากล้วยนะคะแม่นะคะนู่นเดิน <laughs> ไม่กล้าเอารถเข้ามา ช่องปู่เหมาชื่อช่องอะไรแม่ปู่เหมา แม่จ๋าท่านไหนวะรู้ชื่อช่องปู่เหมา อ๋อ สิบสี่จ้ะ อ๋อคุณแม่อ๋อโอเคค่ะคุณแม่ดวงแขสิบสี่จ้ะแม่แม่เหมาแชร์อ๋อ เอาบุญเย็นเพิ่มสองร้อยโอเคค่ะคุณแม่กำลังไปเอารถมานะคะของคุณแม่พนมพรนะคะที่ยังไม่ส่งนะคะ เป็นอีกสี่ถุงนะคุณแม่พนมพรสองคุณแม่ดวงแขสอง ช้างแห่ทีมงานเราเสร็จ เหลือสี่ถุงนะคะที่ยังไม่ได้ลง อ๋อ ช้างแห่ ทีมงานหนุ่มเสกเก้าหนึ่งมั้งคะคุณแม่ ใช่แล้วนะคะกว่าจะถึงเชียงใหม่นะคะ
ต้องต้องทำต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวหมอไอ้รหัสรหัสน้องเขามันไม่ตรงอ่ะ รหัสที่จะเข้าสู่ระบบ
จ่าโดยด้วยคะแนนประธานจ่าโดยกี่ ข้าวมันไก่
ที่จะเคลื่อนย้าย ไม่ใช่ คนคนหนึ่งใบใบตัวมันจะปรากฏชื่อในใบเคลื่อนย้ายไหมมันต้องมี ไม่ได้ไม่ต้องไป เออเออเอองั้นเดี๋ยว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 จะเพิ่งวางนะ
กินข้าวยังนันเดอร์ข้าวข้าวมันไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเรื่องมันต่างหากมันมันมันเกี่ยวกับรหัสที่เรา
ความก็จะได้ ไปเรื่อยๆนะครับแม่นะครับผมเนาะ
เขาน่าจะไปทำโอนวัน
ช่องช่องของพ่อควาน
เราเราดำดำทองตามมือ
มันมันเป็นยังไงมันอะไรมันมันมันอะไรที่มันไม่ได้
ก็รอแค่ ใบย้ายน่าจะเป็นใบย้าย
รหัสรหัสของน้องเขาอะที่ว่ามายื่นที่ยื่นมาว่า
ไปแล้วค่ะแม่จ๋ารอแป๊บนะฮัลโหลยังไปเอา
ปีใหญ่ไอ้เล็กวันเดือนปีเกิดเขาใส่ไปแล้วแต่มามันไม่มันไม่ปรากฏขึ้น
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่
ตัวเนี้ย มันไม่มี เออตัวตัว วัน
บุญเย็นเหรอคะใช่แล้วนะคะคุณแม่บุญเย็น คุณหนูนามารับนะคะรถ เตรียมพร้อมแล้วนะ วันนี้คุณหนูนามานั่นไงคุณหนูนาเมื่อกี้คุณหนูนาบอกว่าจะไปพาไปอยู่เชียงใหม่ตบมือใหญ่เลย เหมือนรู้เรื่อง นี่ค่ะคุณหนูนา
อ่ามีมีใครที่มีบัตรมีใครที่มีบัตรประชาชนไหมสักคนหนึ่งมา ที่ที่อยู่ในทีมห้าคนขอบัตรประชาชนมาแล้วยื่นใหม่ไปเลยไม่เป็นไรจัดการให้ เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแม่จ๋า ใช่ค่ะน้องได้ไปอยู่กับน้องกัญญา
ได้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 เอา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 คนใหม่มาคนใหม่เลย
จริงๆแล้วอ่ะ
ที่อยู่ในนี้เลย
ไอเราอ่ะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลย
โอเค เอาเอาคนคนใหม่เลยไปนั่งเลยไป
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะคุณแม่จ๋าทุกๆท่าน
ไม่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 เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวโทรศัพท์เลยก็ได้ไม่เป็นไร
กล้วยให้น้องจ้าคุณแม่นะคะ หกถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอนิกส่งให้นะเดี๋ยวผมจะโทรไปที่
นี่ครับ อืมจากการที่เรา
คุณแม่สุริพรนะ
มา ส่งบุญ
เพราะ
คะ
เย็นนะครับ
ว่าเหมือนเหมือนกับรหัส
คุณกาญจนาเดินทางมาถึงแล้ว
ขอบพระคุณนะแม่จ๋า
ตอนนี้กำลังรอตัวช้าง
ตอนเรายังไปเอาอยู่เพราะว่าเขาไม่ให้เอารถเข้ามา
อ๋อเดี๋ยวนี้ก่อนเด้อ
เขาไม่ให้เอารถเข้ามาข้างใน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ก็จะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปสอสิบจุดก่อน
รอ
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ นี่นะคะเสบียงที่จะขึ้นไป ขึ้นรถให้น้องนะคะเนาะ เอาเข้ามาข้างใน
บรรยากาศที่มันกันฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามสตอรี่ ช่อง
ย่าหมดเลยค่ะคุณแม่
มาส่งบุญเย็นกันนะครับจะย้ายไปเชียงใหม่
ย่ามีอีกทีวันที่สิบสี่นะคะเพราะว่า วันที่สิบสามแม่ก็เหมาแจก
อ่า หมอกบจะโทรเองให้ผมโทร
น้อง สามปีก็มาทุก
เออเออไม่เป็นไรเรา
ทุกวัน
ออกชื่อน้องไม่ได้เอาชื่อคนอื่นออกให้แต่มันอยู่ในคณะเนี่ย
เราครับดีนะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่นานบุญเย็นจะไปอยู่เชียงใหม่นะครับใช่ครับไปอยู่อำเภอหางดงครับ ไปอยู่หางดง เชียงใหม่ธรรมชาติต่างๆแล้วก็บุญเย็นตอบรับนะครับผมบุญเย็นนะครับ ไปอยู่เชียงใหม่ด้วยกันนะ บุญเย็นก็ชูงวงขึ้นครับแล้วก็ สักพัก ก็เอางวงไปเคาะบนพื้นป๊อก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 นะครับ เหมือนกับรับรู้ว่าจะ
ยังไม่เสร็จ
ไป
เอกสารหรือเปล่า
ดีไปแล้วก็วันนี้บุญเย็นอารมณ์ดีมากไม่ก้าวร้าวแล้วก็
เจ้าซักอยู่นี่แหละนี่
ร่าเริงมากเนาะ จนสักพักนะฮะก็มีการเท
เออ ครับครับไปลงทะเบียนที่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกบจะเข้าไป
เอกสารต่างๆ
หมอกบจะใช้อยู่ที่กรม
ก็ต้องไปก็ต้องรอเอกสาร
ยังไงลองลองประสาน
เอาฟักทองให้บุญเย็นถ้าเราไม่กล้าขับรถเข้ามาตำรวจบอกว่าไปคนอยู่ข้างนอก
ไป
กลัวเขาจับด้วย
เออโอนโอนโอน
มีกล้วยเป็นหกนะคะฟักทองหนึ่ง
โอนตอนนี้
ถ้าเราไม่กล้าขับรถเข้ามางงมาก
คุณกาญจนาจะอยู่นี่แหละครับ
ไม่รอเอกสารคุณแม่เอกสารยังไม่เสร็จ
คุณพาพาเข้ามาเนี่ยเออ อืม
ขับรถมาแล้วนะคะรถเข้ามาข้างในเลย
เราย้ายให้ เออ
จะมีคุณแม่ท่านไหนเพิ่มนะคุณแม่สรัญญา คุณแม่สุริพรคุณแม่ดวงแขเนาะ คุณแม่พนมพรเราลงให้แล้ว คุณแม่ดวงแขเพิ่มสอง เอามาเป็นหกแล้วก็ฟักทองหนึ่งเนาะ
เออ ยังไม่ได้เสร็จอะไรเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
เอามาจอดข้างในเลยเออเข้ามาข้างใน
แม่
จ้ะ
เขาคะแนนเราสั่ง
จ้ะแม่นอ่อนจ้าด้วยบางที แม่นเลี้ยงข้าวมันไก่กูปังโตะแม่รัดแม่รัดไอ้เจ้าอ่ะ
อยากจะเขาดูอยากจะมาหาเดียวม่วง
กินมะม่วงอีกแล้ว <laughs> อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงมันหมดแล้วลูก ข้าวเหนียวมะม่วงมันหมดแล้ว นี่นะคะของคุณแม่นะคะเป็นกล้วยหก ฟักทองหนึ่งนะคะที่จะส่งขึ้นรถ ขอบพระคุณคุณแม่ดวงแข คุณแม่สุรีพรคุณแม่สรัญญานะคะ กล้วยหกฟักทองหนึ่ง ท่านไหนจะเอาขึ้นรถนะคะฝาก นี่นะคะบุญเย็น
เดี๋ยวคอยไปเคลื่อนย้ายก่อนนะครับ
ท่านไหนจะเพิ่มเติมนะ
เรื่องไป
เดี๋ยวนะคะถ่ายคลิปก่อน ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ดวงแขคุณแม่ดวง คุณแม่ดวงแขคุณแม่สุริพรนะคะคุณแม่พนมพรแล้วก็คุณแม่สรัญญานะคะสมทบนะคะผลไม้ให้น้องบุญเย็นขึ้นรถระหว่างเดินทางนะคะคุณแม่หญิงนะคะด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้เตรียมนะคะขึ้นรถแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เพิ่มแตงโมหนึ่งอ่ะกล้วยหกแตงหนึ่งฟักทองหนึ่งนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ ฟักทองร้อยห้าสิบจ้า กล้วยหกแตงหนึ่งฟักทองหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเตรียมจะขึ้นรถ เมื่อกี้คุณแม่คุณหนูนาบอกว่าจะพาไปอยู่เชียงใหม่เขาตบมือแปะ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  ถ่ายคลิปไว้อยู่ เสียดายคลิปแรกเราถ่ายไม่ทัน นี่นะคะ กล้วยเป็นหกเด้อ ขอบพระคุณนะคะแม่จ๋า
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวยื่นใหม่อยู่แล้วเอา
เนี่ยนะคะส่งออเดอร์ครบ
ใหม่แล้ว
กล้วยหกถุงนะ
เออ
ขอบพระคุณแม่รัฐด้วยนะคะสำหรับข้าวมันไก่นะคะ
เดี๋ยวนะเอาบอกบอกเส้นทางใหม่ เดี๋ยวจดเส้นทางใหม่ได้ดีแล้วแหละอันนั้นยกเลิกไปไม่ต้องเอาอ่าหนูจะไปเส้นไหนเขาจะไปนครสวรรค์
เส้นนี้นะ จาก
จาก
สุรินทร์
สุรินทร์ไปเข้าที่ไหน
เอ่อวันนี้วันเกิดครบยี่สิบเก้าเอาแตงโมสามถุงกล้วยให้ตาเหมา
สุรินทร์ชัยภูมิแล้วไปนครสวรรค์เด้อ
สามถุงให้ตาเหมาหนึ่งพันเป็นกำลังใจให้ปู่เหมาขอบพระคุณนะคะคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะคะแม่
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ เขาเขาจะวิ่งใหม่เขาจะช้าหน่อย
อ่า อันนี้กล้วยกับแตงนี่ให้ใครคะแม่เอาขึ้นรถใช่ไหม
ไปชัยภูมิ
คุณแม่ทักมาได้นะ
นครสวรรค์ มาทางมานครสวรรค์
คุณแม่ชื่ออะไรนะ
นครสวรรค์กำแพงเพชร
อ๋อ เอาเอาถ้าเราอีกสามกล้วยสามแตงสามนะคะ
เออไปเส้นนี้แหละ
กล้วยสามแตงสามนะคะ คุณแม่สุวรรณันท์เนาะ
มาชัยภูมิแล้วมาอะไร
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ โอเค คุณแม่สุวรรณันท์เนาะเลี้ยงวันเกิด ให้คะแนนปู่หนึ่งพันเนาะแม่เนาะ อ่ากล้วยสามแตงสาม
เราไม่รู้อะไรก่อนก็ได้มันกำลังจะขึ้นไป
สุขสันต์วันเกิดนะแม่จ๋าสุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆเด้อคุณแม่ เออ
ดูนะ สุรินทร์มาผ่านมาทางนี้นะมาเข้านครสวรรค์นะ
เออ
แต่มันจะขึ้นไปข้างบนผ่านสุโขทัยมั้ง
ใช่คุณหนูนามารับเอง นี่นะคะกำลังจัดออเดอร์ เมื่อกี้ของคุณแม่หญิงให้ตูรู ให้บุญเย็นหนึ่งตูรูหนึ่ง ฟักทอง คุณแม่มนเทียน โอเคค่ะ คุณแม่มนเทียนเอฟหน้าหน้าหน้าร้านแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ เออคุณแม่ต่างหากเนาะ ฟักทองอีกหนึ่งทะโล ของคุณแม่มนเทียน
สองสองห้านะสองสองห้าอันนี้อะไร
นี่ของคุณแม่นนมนเทียนกับคุณแม่นะคะ สุวรรณันท์คุณแม่มนเทียน คุณแม่สุวรรณันท์ นี่ฟักทองหนึ่งนะคะ คุณแม่มนเทียน คุณแม่สุวรรณันท์ก็ลงแล้ว เหลือคะแนนนะคะมอบให้ปู่
อ่าคุณไปเลยยังไงก็ได้ออกไป
ถ้าไม่มา อ๋อโอเค สมนึกไม่มาแม่ คุณแม่แม่รันให้ทะโลสองร้อย อ่า เดี๋ยวมอบให้นะคะ คุณแม่อาทะโล ทะโลสองเดี๋ยวเราถ่ายคลิป ทะโลนับตังพันดิเอาไปให้ปู่เมา ของคุณแม่สุวรรณันท์นะคะ มอบตังมอบตังให้ให้ปู่เมา วันนี้วันนี้ปอปอพกตังมาเยอะเลย ครบไหมพันหนึ่ง ตอนแรกเอาไปจะเอาไปให้ ตอนแรกจะเอาตังไปให้พังหนูเล็ก เพราะว่ามีคุณแม่ฝากให้ตังหนูเล็ก ครบไหมหนึ่งพัน จ้าคุณแม่จ๋าคุณแม่สุ วรรณันท์เนาะ
เก้า เก้าขาด
ขาดเท่าไหร่ มีไหมละร้อยหนึ่งโอ้นี่นี่นี่ เออวันนี้วันนี้พกตังเยอะนับไหม
เอาแบงค์ยี่สิบออกไหมเนี่ย
พี่จะโลไหวบ่จ้า
แบงค์ยี่สิบไว้ก่อน
เออ เดี๋ยวนะคะแม่เดี๋ยวปอจะเข้าไปจะกล้าเข้าไปมอบไหมเขาคุยกันอยู่ จำชื่อคุณแม่สุวรรณันท์คุณแม่สุวรรณันท์ สมนึกไม่ได้มาแม่ ตังเออจะไปมอบให้ปู่ไป คุณแม่สุวรรณันท์จ้าคุณแม่เดี๋ยวรอ ช่วงที่เขาว่าง ช่วยจำชื่อคุณแม่ด้วยคุณแม่สุวรรณันท์เนาะ น้องจะไปอยู่ภาคเหนือจ้ะ ทิปทาโร่เดินหลายรอบ <laughs> เดี๋ยวนะคะแม่เดี๋ยวมอบนะคะคุณแม่สุวรรณันท์ เมื่อกี้เพิ่มเติมมีใครบ้างเนาะ คุณแม่มนเทียน คุณแม่มนเทียน คุณแม่สุวรรณันท์เนาะ คุณแม่มนเทียนคุณแม่สุวรรณันท์
เป็นภาษายุ่งยาก
คุณแม่มนเทียนคุณแม่สุวรรณันท์แม่พิมพ์ไว้ให้หน่อยปอปอแล้วมือทั้งสองไม่ว่างเลยทั้งเหน็บสมุด <laughs> โอ้ยแม่คะทั้งเหน็บสมุดทั้งถือโทรศัพท์
ไปเลย
มา ป้า ป้าเดือน
แต่เป็นสาวเหนือ คุณแม่มนเทียนคุณแม่สุวรรณันท์จ้ะคุณแม่ช่วยปอปอด้วยพิมพ์ชื่อไว้ให้หน่อย ช่วยอยู่นี่แหละทะโละช่วยถือเดี๋ยวจะเพราะว่าน่าจะต้องถ่ายคลิปด้วย
ถ้าเอาช้างขึ้นก่อนได้เด้อ
ค่ะ
น้ำล็อก ใบยางมันกำลังกำลังกำลังจะทำใบใบพอดี
จะช่วยขอบคุณค่ะคุณแม่คุณแม่สุวรรณันท์เนาะแล้วก็คุณแม่มนเทียนนะคะที่เพิ่มนะคะที่เรายังไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
ไม่คือมันมัน
ขอบพระคุณนะแม่จ๋าเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่สุวรรณันท์เพราะว่าเราต้องรอจังหวะมอบนี่นะคะคะแนน
ไม่ใช่รหัสของ
มอบเตรียมแล้ว
ของคนที่ยื่นมานะครับคือเป็น
คะแนนเตรียมแล้ว คุณแม่สุวรรณันท์คุณแม่สุวรรณันท์
พอพิมพ์เข้าไปแล้ว
ดีนะเมื่อเช้ากดไว้เยอะเลย
อ่า
เพราะว่าติดพังหนูเล็ก เวลาไปก็ไม่เจอแกพอเจอแกแล้วก็ไม่มีคะแนน <laughs> เมื่อวานเจอแกแต่ไม่ได้เอาคะแนนไป ก็เลยต้องกดไว้เตรียมไว้เผื่อเจอแกก็จะได้มอบให้แกเลย
นี่จะให้เขาสมัครใหม่ขอรหัสใหม่มันก็สมัครไม่ได้มันเป็นระบบของกรมปศุสัตว์ ก็เลยต้องเอาเอาเอา
นี่นะคะผลไม้นะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะส่ง มอบนะคะให้บุญเย็นกินระหว่างทางกว่าจะไปถึงเนาะ กว่าจะไปถึงเชียงใหม่นะ
คือถ้าไม่ใช่ช้างในตากลางคือเราเจอช้างแค่แค่ครั้งละปีเอ้ยปีละครั้ง เออ
ย้ายไป
เออเจอ <laughs> เจอช้างแค่ปีละครั้งเออนั่นแหละแล้วแล้วแล้วบางทีอาจจะเจอปีละสองครั้งก็ได้ถ้าสมมติว่า ตอนต้นปีไปทำงานที่เหนือ พอปลายปีลงไปทำงานที่ใต้แล้วเราลงไปใต้พอดีอาจจะเจอ
ใช่แล้ว <laughs> จ้า
ต้องก็ต้องกรอกกรอกรอเรานี่แหละเออ เราต้องทำใหม่ ก็บอกอยู่นู่นนี่เองไปถึงอยู่เนาะ ไปถึงเราไปถึงแล้วว่าเอาแบบนี้อยู่นี่มันโอ้โหไก่แปดพันแล้วก็ส่งไปแล้วมันก็ขี่มันนี่
อันนี้ตกลงให้ผู้สั่งอำเภอไปทำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นายแหละนายนายจะไปใช่ไหมหรือยังไงหรือจะให้ใครเป็นคนไปโอน เขาบอกว่าถ้านายจะไปเขาไอ้ตีมันจะคอยอยู่ที่
พอย่ออยากไปย่าแล้ว
ที่ว่าการอำเภอ
บอกบอกครู
นั่นน่ะ
น่าจะคุยนานตอนนี้เหมือนรอเอกสารอะมันต้องไปทำใบย้ายเขาไม่ได้เตรียมไว้เหรอ
สัตว์จังหวัดเลย ว่ากรณีกรณีเคสนี้
ที่สตึก
แล้ว
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
แล้วแล้วทางนี้เขาจะเอาเอกสารไปยื่นไปยื่นให้
อ๋อจะให้ทางนี้ไปยื่นเลยนายนายไม่ไป
เออ ก็เดี๋ยวเราก็ตามคณะไปจะไปได้ไง
เดี๋ยวเอา
ของคุณแม่รันด้วยเนาะแม่รันเมื่อกี้ว่าปอยังไม่ได้
เอาไว้ที่บ้านนี้
ไลฟ์คลิปคุณแม่เลย
เพราะว่าเรามีเรามีประจักษ์บ้านนี้ ก็มาเอา
คุณหนูนาบอกแล้วถ้ารอรู้สึกหน่อยก็พักไปเรื่อยใช่
ไม่บ้านบ้าน
เอา เอาทางนั้นเดี๋ยวหนูถืออันนี้ไว้เลยเนาะ
ไปทำเลย
ไปทำเรื่องหนูเขาเขาเขาเคยทำเนาะ โอเค
แจ้งผู้สั่งอำเภอ
แจ้งแล้วเขาบอกว่า เอ่อแจ้งแจ้งแจ้งเอาไว้แล้วนะพี่กบไม่ได้ไปเนาะไป
ไม่ไม่ไป
ไปเนาะไปเจ้าของช้างไป
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเสร็จธุระแล้วเราจะตามมารับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวถามภาษา ไอ้หนูจะไปเลยไหมหรือยังไง
ทีมงานชาวช้างของเรานะคะนน
ฮัลโหลตรี
มาร่วมส่งนะคะปอปอ
เขาปลัดจะช้างเย็นแต่ว่าจะให้เจ้าของช้างไปโอนเลยครับไปโอนเป็นชื่อของคุณกันจนา
ที่ส่งที่ไหนไปแล้วคงอีกนาน
ครับครับ
อยากมอบเลยนะแม่
เดี๋ยว
เพราะว่าก็รออยากส่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อยากส่งเขาอยากส่งมันเย็นด้วยยังไงมีจังหวะว่างแล้ว
เจ้าของช้างไปดำเนินการไว้ได้คอยเลยเด้อ
คุณแม่สุวรรณันท์ ตาลบมานี่
เงิน
ปูปู
ก่อนก็ได้
เอาแม่ออนสตางค์นะฮะรับหน่อย
ไปอย่างนั้น
แม่สุวรรณันท์นะฝากออน
คนเดียว
ออนไหนออนให้
ออนเออออนเองคุณแม่วันเกิดนะวันนี้นะเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะปู่
ครับขอบคุณนะครับ
คุณแม่สุวรรณันท์นะคะแม่จ๋ามอบแล้วนะคะถ้าเราถือดิ ปูหนูขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนของเอ๋นะเขาฝากให้
คุณแม่สุวรรณันท์นะคะมอบ มอบคะแนนนะคะ
ชุดห้าคนนะระหว่างทางเปิดซื้อน้ำซื้ออะไรทานกันนะคะค่ะขับไปเรื่อยๆอย่ารีบ
ขอบพระคุณคุณแม่สุวรรณันท์นะคะเมตตามอบคะแนนนะคะให้ปู่เหมานะคะแล้วก็
ครับขอบคุณนะครั บขอบคุณนะครับ
เมตตาผลไม้ให้บุญเย็นนะคะขึ้นรถด้วยนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคร
คุณแม่มนเทียนัแล้วก็คุณแม่ดันนะคะสมทบ
บคุณแม่ครับ
อาจจะนานพอสมควรก็เอาขึ้นได้เลยครับไม่เป็นไรครับ
เพิ่มเติมนะคะผลไม้ ขอบพระคุณนะคะแม่จ๋ามอบให้แล้วนะคะ
ถ้าแล้วท่านจะได้ไปพัก
วันนี้วันเกิดคุณแม่สุวรรณันท์นะคะ
อ่าทำอ่าครับเอาขึ้น
ขึ้นแต่
ท่านก็เลย
ได้เลย
ว่ายังออกไม่ได้ต้องรอ
นะคะมอบคะแนนเป็นกำลังใจให้ปู่เหมานะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะกราบ
ไม่เป็นไรครับอาจจะออกไปหาที่พักก่อนก็ได้ครับ
แล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วถ้าบริษัทไม่ให้กลางทางอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอเคนะคะมอบเรียบร้อย
ก็อาจจะไปหาที่ร่มๆพักก่อนก็ได้
มอบแล้วนะคะคุณแม่สุวรรณันท์นะคะ
มันคอยพยายามเอาไปมันเป็นพวกเราเดี๋ยวจอดดีบัตร
วิดยูวิดยู
ได้ครับ
เออถอยได้วิทยุครับถ้าขึ้นเสร็จแล้วท่านทำเสร็จแล้วก็เอาช้าง
วิดยู
ไป
ขึ้นแล้วก็จอดคอยตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะ
ไป อ่า
อ่านด้วย
ให้ เอากำลังเอามาย้ายขึ้นให้
โอเคค่ะแล้วก็ทำเพราะเดี๋ยวต้องก็ต้องใช้เวลาในการ
ท่านทำเลยครับแล้วจะต้อง ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
แล้วก็เอา
ยังไม่ขึ้น
เอา
เตรียมเอา
ตอนนี้หรอก
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลย ก็เดี๋ยวต้องทำลุงเหมาว่า
เหมาว่าตกลง
ต้องส่งให้ควาน